สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ EEC จุดเปลี่ยนประเทศไทย กับดิฉันนิรัชยาหมอนทองค่ะ คุณผู้ชมคะปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ EEC นั้น เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานหลายปีค่ะ และบางปีนั้นรุนแรงถึงขั้นกระทบกับกำลังการผลิต เพราะฉะนั้นเรื่องของความมั่นคงด้านทรัพยากรน้ำถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไข เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับบรรดานักลงทุนค่ะหนึ่งในทางออกที่สำคัญ นั่นก็คือการนำเอาทรัพยากรน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ให้ได้มากยิ่งขึ้น เพราะจริงๆแล้วนะคะในพื้นที่ EEC นั้นยังคงมีแหล่งทรัพยากรน้ำบาดาลอีกเป็นจำนวนมาก ที่รอการพัฒนาแล้วนำมาใช้ให้ได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ จากการสำรวจศักยภาพน้ำบาดาลในพื้นที่ EEC พบว่าในพื้นที่จังหวัดชลบุรีมีปริมาณน้ำบาดาลนำไปใช้ได้ 423 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี แต่นำไปใช้จริงเพียง 52 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี จังหวัดระยองมีปริมาณน้ำบาดาล 374 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี นำไปใช้ 37 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี และจังหวัดฉะเชิงเทรามีปริมาณน้ำบาดาล 514 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี โดยทางคุณเกรียงไกรพิระไรผู้อำนวยการสำนักสำรวจและประเมินศักยภาพน้ำบาดาลกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ให้ความเห็นเอาไว้ว่าจากการสำรวจแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่ EEC พบว่าส่วนใหญ่จะอยู่ไม่ลึก แต่ว่าแหล่งน้ำขนาดใหญ่จะอยู่ลึกในระดับ 400 เมตรถึง 1,000 เมตร โดยพบถึง 8 พื้นที่ ได้แก่จังหวัดระยอง 4 แห่ง จังหวัดฉะเชิงเทรา 3 แห่ง และจังหวัดชลบุรี 1 แห่ง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นแหล่งน้ำจืดที่มีคุณภาพดี ตั้งอยู่บนแผ่นหิน จึงไม่ส่งผลกระทบต่อการทรุดตัวของแผ่นดิน โดยปริมาณแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่ EEC นี้สามารถนำมาใช้ได้มากกว่า 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี แต่ว่าในปัจจุบันค่ะนำมาใช้ไม่ถึง10%ดังนั้นจึงยังเหลือศักยภาพอีกมากในการจะไปพัฒนา เพื่อนำมาใช้ในภาคอุตสาหกรรม การเกษตรและชุมชนเมือง แต่ว่าจะต้องลงทุนเพิ่มขึ้นในการสำรวจขุดเจาะ พัฒนาบ่อน้ำติดตั้งเครื่องสูบน้ำและวางระบบส่งน้ำซึ่งในการขุดเจาะ 1 บ่อจะมีความลึกประมาณ 100 เมตร ใช้เงินลงทุนในการพัฒนาบ่อน้ำประมาณ 500,000 บาทต่อ 1 แห่ง ผลิตน้ำได้เฉลี่ย 160 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งนั่นก็เพียงพอต่อชุมชนขนาดเล็ก 1 แห่ง แต่ว่าอย่างไรก็ตามหากต้องการผลิตน้ำเป็นปริมาณมาก เพื่อป้อนให้กับนิคมอุตสาหกรรมหรือชุมชนเมือง จะต้องขุดเจาะให้มากขึ้น โดยพื้นที่ 1 ตารางกิโลเมตร สามารถขุดเจาะได้ 50 บ่อ ก็จะผลิตน้ำได้ 3 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ซึ่งแหล่งน้ำบาดาลถือว่ามีความมั่นคงสูง สามารถสูบน้ำขึ้นมาใช้ได้ตลอดทั้งปี มีคุณภาพดีไม่ขุ่นแม้ว่าจะเป็นหน้าแล้ง แต่ว่าการจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จะต้องใช้เงินลงทุนที่สูง และมีนโยบายที่ชัดเจน โดยการจะพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ให้ครอบคลุมพื้นที่ EC นั้น ควรจะต้องตั้งหน่วยงานใหม่ขึ้นมา เพื่อบริหารจัดการน้ำบาดาลใน EC ทั้งระบบ เพราะว่าการลงทุนขุดเจาะและการพัฒนาบ่อน้ำบาดาลแต่ละแห่ง ใช้เงินลงทุนสูง รวมทั้งยังต้องลงทุนสร้างโรงงาน ปรับปรุงคุณภาพน้ำให้ได้มาตรฐานตามที่กำหนด และการสร้างระบบท่อส่งน้ำให้กระจายได้อย่างทั่วถึง ส่วนต้นทุนการผลิตน้ำก็มั่นใจว่าจะต่ำกว่าการผลิตน้ำประปาในปัจจุบันอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นการลงทุนสูงเพียงในระยะแรกเท่านั้น และยังมีความมั่นคงมากกว่าบ่อน้ำผิวดินที่จะลดลงในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งหากนำน้ำบาดาลมาใช้ในพื้นที่ EC ได้อย่างเต็มศักยภาพ ก็จะช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำและสามารถลดต้นทุนค่าน้ำได้ในระยะยาวค่ะ ในเรื่องของทรัพยากรน้ำนะคะ หากว่ามีการบริหารจัดการที่ดี และดึงเอาน้ำบาดาลมาใช้ได้อย่างเต็มศักยภาพ นอกจากจะเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในระยะยาวให้กับพื้นที่ EC ได้แล้ว ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับบรรดานักลงทุน และที่สำคัญนะคะ สามารถเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตร ในพื้นที่ EC ได้อีกด้วยแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ EEC จุดเปลี่ยนประเทศไทยวันนี้ ดิฉันนิรัชยาลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ